เดี๋ยวบอกเดี๋ยว เอา ตกหัว
啊！那这个人这个，哎，还是我们这个人这个，哎，没有那个，哎，你别别去吧，这个，这个我这个这这这吧你还去，喂，你别放了啊？你不放了，就在这里不放了，你吃了就在这个也在放了，我这这个牛逼了，你看这边那个我把去上班那干了，啊，咦，咦，嗯，你这样呢，那那一个呢，啊，我这那你嘛在这么个那个那个，这样子嘛，你把这个弄了，嗯，那么呢，嗯，那那那那
แม่
那么呢，嗯，那我这吧，一个那我个吧，我个。
ก็กลับสวัสดีกันด้วยนะครับพี่ๆก็กลับสวัสดีลุงป้าหน้าแล้วก็ พี เอฟ ซี เนี่ยที่น่ารักเนี่ยทุกๆคนทุกท่านกันไว้ด้วยเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ด้าพาลุยกันอีกครั้งหนึ่งนะพี่ๆนะ ก็พี่ๆวันนี้เนี่ยผมเนี่ยต้องเร่งเดินทางเนี่ยเข้าไปยังเมืองลับแลนะพี่ๆนะซึ่งตอนนี้ผมเนี่ย ได้ฝัน เกี่ยวกับสิ่งที่ร้ายๆนะ มันได้เกิดขึ้นกับท่านแม่นะหลังจากที่ผมเนี่ยได้เดินไปส่งท่านแม่เสร็จนะ ตื่นเช้ามาเนี่ยผมเนี่ยต้องรีบนะ เดินเข้ามายังหน้าเมืองเลยนะผมรู้สึกว่าผมเนี่ยความฝันผมเนี่ยเหมือนความจริงมากๆเลยนะพี่ๆก็ ผมเนี่ยได้ฝันเกี่ยวกับ ท่านแม่เนี่ยได้โดนสิ่งที่ร้ายๆเนี่ยนะ เล่นงานนะพี่ๆคือวันนี้ผมก็เลยรีบเดินทางเข้ามานะยังหน้าเมืองลับแลนะพี่ๆก็ ผมต้องรีบเร่งเข้าไปแล้วดีกว่าพี่ๆก็ก่อนที่เราจะไป น้องด้าขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพี่ๆไปกันเลย โอเคพี่ๆตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยได้อยู่กับท่านแม่แล้วนะพี่ๆเราจะมาถามท่านแม่กันหน่อยนะว่าเออเป็นอะไรยังไงบ้างนะ ท่านแม่เป็นไงบ้างเนี่ย
วันนั้น
หืม
วันนั้นมีระบาวิระตุลี
ผมผมเนี่ยได้ฝันว่า ท่านแม่เนี่ยเกิดสิ่งชั่วร้ายกับท่านแม่มากๆเลยอ่ะ ผมผมก็เลยเดินทางเข้ามายังหน้าเมืองเนี่ย ท่านแม่ไม่เป็นไรใช่ไหม
มันนั่นนี่เลย
แล้วท่านแม่แล้วท่านแม่เนี่ยออกมารอใครเนี่ยมาทุกวันเลย หืม
แล้วก็ดา
มามารอผมเหรอ
เออ
ท่านแม่บอกว่ามารอผมทุกวันเลยนะพี่ ผมคิดว่าท่านแม่เนี่ยจะเป็นอะไรไปซะอีกผมก็เลยเดินทางเข้ามาวันเนี้ย อ่าท่านแม่นะ
อืม เออมาวิระตุมาบ้านนั่นเลย
ท่านแม่
มาให้โอกดาเรา
พี่พี่ท่านแม่บอกว่าเขาดีขึ้นแล้วนะเขาไม่เป็นอะไรหรอกเขาแค่มารอ เออมารอผมนะพี่พี่ กินข้าวกินปลาหรือยังท่านแม่
เอาลิ
กินเสร็จแล้วนะ
เออ
ก็ ยังไง อ่าวันนี้ผมก็น่าจะมาเดินอ่าน่าจะ มาหาท่านแม่ น่าจะใกล้วันสุดท้ายแล้วแหละท่านแม่ ผมรู้สึกเหมือนเหมือนว่าผมมาบ่อยเกินไปจนทำให้เกิดท่านแม่เนี่ยมีปัญหา เกิดปัญหากับท่านแม่เยอะเหลือเกิน อาจจะต้นเหตุเนี่ยอาจจะเป็นเพราะผมนะที่เดินทางมาบ่อยเกินไปนะพี่
ดาบันนามิบา บันนามิบาให้จะพอมาเอโดที่นักคนนึงเดียว มาเอโดอ้อเดี๋ยวแล้วนี่พี่ว่ามาหาเนาะ
ครับ
ลาเวลา ลูมลา
ลูกชิ้น
เออมาเอโดอ้อเดี๋ยวนั่นเดียว
อ๋อ ท่านแม่อยากกินลูกชิ้นกับก๋วยเตี๋ยวอีกเหรอ
เออ
อ๋อ ได้ท่านแม่ ถ้าท่านแม่อยากกินก็ ผมก็เอามาฝากได้ท่านแม่
อืม แล้วพี่มั้ง
เขตดื้อที่เนี่ย
ท่านแม่ ท่านแม่
ไข่ท่านแม่
ข้ามาแล้ว
อืมน่าดำแต่ละ มันจะน่าได้ให้ว่ามันแต่เลย
ท่านแม่
ใครวะ
ท่านแม่ ท่านแม่พาใครมา ในระหว่างตั้งแต่แม่พาที่มือมา หมู่บ้านก็มีแต่อะไรแปลกๆและเจ้าเจ้ามาทำไมเจ้าได้ ตอบข้าสิ
แล้วเกี่ยวอะไรกับเจ้าวะไอ้ยักษ์
ท่านแม่พาใครมารู้ไหมตั้งแต่แม่พาเข้ามาเนี่ยหมู่บ้านนี้มีแต่เรื่องวุ่นๆมีแต่เรื่องชิบหายไปหมดเลย ท่านแม่เขาพามาใครมาเองเนี่ย นี่เจ้าจะมาทำไม
กูมาหาท่านแม่มีปัญหาอะไรยักษ์
เฮ้ยแม่ข้าเว้ย
เออเอาด้านบ้านนั่น
ไม่ใช่แม่แก
เออเออเออบ้านมาบ่าวด้านบ้านนั่นนี่นะได้เก็บเงินดีละมาเอาดีมาดีเอาด้านเก็บเงินดีละมาดีมาดีมา
แต่ท่านแม่ตั้งแต่มันมาเนี่ยไม่ได้เรื่องวุ่นๆมา เข้ามาแต่บ้านเรานะ ปล่อยไว้ไม่ได้แบบนี้ท่านแม่ เจ้าออกไปเลยไป มาทางไหนก็กลับทางนั้น
เออมาดีมาดีบ้านนั่นนี่เอาด้านเก็บเงินดีละเก็บเงินดีละมาดูดี
มึงอะไปเหอะยักษ์ไม่อยากกูไม่อยาก ไม่อยากยุ่งกับมึง
มาดูดี อะไรเก็บเงินดีละ
โอ้แม่ตั้งแต่มันมาน่ะและที่มือมาเนี่ยแต่เรื่องวุ่นๆเข้ามาในหมู่บ้านนะแม่
กูมากูก็ไม่ได้มีปัญหากูไม่ได้ ไปยุ่งอะไรกับมึงกูมากูก็มาหาท่านแม่ยักษ์
และที่มืออ่ะ
เป็นไรดิมือเป็นไร
ตั้งแต่ที่มือมาเนี่ยไม่ได้เรื่องวุ่นๆเข้ามาในหมู่บ้านนะ
ทำไมเรื่องวุ่นเรื่องอะไร
เอาที่มือมันเป็นพี่พ่อไป
แล้วมึงรู้ได้ไงยักษ์
ข้าเห็นมันกัดตาทำไมวะ
มึงอย่าเข้ามาใกล้กูยักษ์
แม่ไล่ที่มือกลับไปเลยนะแม่ ผมไม่อยากให้ที่มือมาอยู่ที่นี่
เออเออเออ
แล้วมึงเป็นอะไรกูนักหนาเนี่ย ไปมึงมาทางไหนมึงกลับไปทางนั้นเลย
เจ้านั่นแหละมาทางไหนก็ไปทางนั้น เขาไม่อยากใช้กำลังอะ
จ้า ยาจีมันจะมาเป็นมันดีดี
แม่ไม่ต้องห้ามผม
มาดีดี
ผมเคลียร์เอง
เฮ้ยยักษ์มึงอย่าเข้ามาใกล้กู
ยาจะเลยอี จะเลยอีมันดี มันดี
แม่เฮ้ย โอ้ย โอ้ยท่านแม่ ท่านแม่พาใครมาไม่รู้เนี่ย โอ้ยข้าไงข้าไงคนรับแรงท่านแม่ ท่านแม่ไม่เชื่อใจข้าเหรอ แล้วพาใครมา
เอาไว้ด้านนี้เป็นโยกีเลยมันบ้ามาดู
โอ้ยท่านแม่
เออ
พาใครมาเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ท่านแม่
ไอ้ยักษ์ กูถามจริงเถอะมึงยังมีความเป็นคนอยู่เปล่าวะ
ทำไมวะ ทำไมเจ้าต้องถามแบบนี้กับข้าวะ นี่เจ้าจะเอาเหรอ โอ้ท่านแม่ดูสิตั้งแต่พวกมันเข้ามาเนี่ย มีแต่เรื่องชิบหาย ผีปอบมั่งอะไรมั่ง โอ้ย พ่อคงต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นเลยมั้งท่านแม่
ไอ้ยักษ์แล้วมึงจะโวยวายทำไมวะ
ทำไมวะหุบปากไป โอ้ย โอ้ท่านแม่ เอาไงต่อเนี่ย พาใครมาไม่รู้ หรือต้องให้ข้าข้าจัดการที่มือ
และที่มึงมันไปทำอะไรมึง
มันเป็นพี่บอบมันบีบคอข้า มันบีบคอแม่ข้าด้วย
เฮ้ยท่านแม่ ใช่เหรอ มึงกูเรื่องขึ้นมา
ไม่อยากโกหกดิบอกเขาไปตรงๆดิ
มึงกูเรื่องขึ้นมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้โก โอ้ท่านแม่
แล้วที่มึงไปบีบคอมึงตอนไหน ฮะ
เอ้ย อะไรเนี่ยท่านแม่ เอาใครมาก็ไม่รู้
ดิมึงไปบีบคอมึงตอนไหน
เจ้าอยู่ถามได้ป่ะ เหม็นขี้ปากเจ้า โอ้ย แล้วท่านแม่มานั่งที่นี่ทำไมเนี่ย
มึงจะดูอะไรท่านแม่นักหนาวะยักษ์
เฮ้ย แล้วท่านแม่รู้เปล่า ว่าที่มืดเนี่ยมันกำลังมายุ่งกับ น้องชายของผมไอ้มืดอ่ะ ท่านแม่รู้เปล่า
เฮ้ย ไอ้มืดเหรอ ไอ้มืดนั้นน้องชายมึงเหรอ
ทำไมวะ
ที่พี่จำได้ไหมไอ้มืดที่ ที่มันเคย
โอ้ท่านแม่
นั่งกับดิมือสองต่อสองอะ
ตระกูลเราต้องมีแต่ตระกูลทายาทของคนลับแลดิ แล้วพาใครเข้ามาก็ไม่รู้ โอ้ยปวดหัวเว้ยเดี๋ยวแต่เรื่องแย่
ဒီမနလေအဲ့ကရနတော့ချေလေပညာမှာယပညာပါ
เออท่านแม่
ๆน้อง
ท่านแม่เขาก็บอกเนี่ยว่า ไปรักกับตอนไหนไอ้มืดกับดิมืดเนี่ย
ท่านแม่ไม่ค่อยอยู่บ้านไง ท่านแม่เลยไม่รู้
ဒီဝဟိတဲ့ပြလောယပညာပါ
ทำไมท่านแม่จะไม่รู้อะ ท่านแม่จะไม่รู้ได้ไงดิมืดก็ก็อยู่กับท่านแม่ตลอดอะ แต่ว่ากูเห็นดิมืดกับไอ้มืดอะ มันมานั่งด้วยกันที่นี่อะ
เจ้าอย่าพูดปากเสียใส่ข้าข้าไม่ชอบ อะไรของเจ้าเนี่ย พูดไหลรถเธอสกปรกไปหมดเลย
มึงถอยไป
เจ้าอย่ามาแตะตัวข้า ข้าไม่ชอบ
ไม่ชอบมึงก็ลงไปมึงจะขึ้นมากูทำไมอะ
เจ้าอย่ามาปากเสียนะข้าไม่ชอบนะ
ဟဲ့ဒီဘာလဲမတော်ဒီဟိုလည်းမပြော ဘူးလား
ท่านแม่ไล่เข้าไปเอาเข้าไปก่อนจึงผมจะพอใจ
နန်လေဒီဘာဟဲ့ကြောက်တော့ပေါ်တဲ့ဒီ
แล้วมันมาทำไมอ่ะท่านแม่
ဟဲ့ဟာလကွဲလော
มาเที่ยวเหรอมาทำอะไรก็ไม่รู้ กลางดึกกลางดึกก็มาช่วงเช้าก็มามาตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเหรอ โอ้ยท่านแม่ โอ้ย อะไรของท่านแม่เนี่ย
ไอ้ยักษ์เป็นอะไรของมันเนาะมาถึงโวยวายใหญ่เลยท่านแม่
แม่เอ้ยท่านแม่ท่านแม่ ท่านแม่จะบ้าไปแล้วเหรอท่านแม่เสียสติไปแล้วเหรอท่านแม่ โอ้ย ท่านแม่นะท่านแม่
ไอ้ยักษ์ลูกผู้ชายเขาไม่ทำร้ายผู้หญิงกันหรอก มีอะไรมึงก็คุยกับกูไม่ต้องไปว่าอะไรท่านแม่นักหนาวะ
ทำไมวะ
เหม็นขี้ฟันวะ
ไอ้ข้าไม่คลิปออกเจ้าอ่ะ
ท่านแม่ครับ
ไม่ได้ทำอะไรแม่ข้าเว้ย
แม่กูเหมือนกัน
เฮ้ย
คนอย่างมึงอะไม่น่าพูดดีๆด้วยหรอก ชอบหลงตัวเอง
โลกตัวเองคือแล้ววะไม่รู้จักว่ะ คนในหมู่บ้านนี่ก็ชมข้าว่าเจ้ายักษ์ เจ้านี่มันโหดเหี้ยมเป็นไงล่ะชายาข้า เจ้ากลับไป ทางนี้เจ้ามาเลยเจ้ามาทางไหนไป
มันดี เอ็นดีอะไรฮะลูกไว้เลย
แม่ อย่าห้ามผม
มันแค่ดีบ้านบ้านเด้
เออท่านแม่บอกมึงเป็นอะไรเนี่ย
แม่ก็ดูดิมันมาตลอดเลยเช้าก็มากลางดึกกลางดึกก็มา
เอาว่าได้แค่ไหนก็ได้แค่ที่มากว่าจะก็ได้แค่นั้นมีมาเลย
เออ กูมากูไม่ได้วุ่นวายกับมึงนี่กูมาคุยกับท่านแม่ปกติ
แต่แม่ แล้วก็ดูดิไอ้ปอบนั่นน่ะ
ไอ้ปอบไหน
เดี๋ยวมันมันละเดี๋ยวมันจะมันนั่นมีมาละ
เออ
ให้มันทำน้องชายอ่ะ
ไอ้ดิมืดทำอะไร
ถ้าสมมติมันฆ่าน้องชายอ่ะ
ดิมืดทำอะไรมึง
เดี๋ยวมันมันมีอ่ะเดี๋ยวมันจะมันนั่นมีมาละ
เออ
ก็เอ็ดนะพี่เดี๋ยวนี้เอ็ดเอ็ดไว้มันบ้านเลยจะมันละ
นี่มือมันเป็นพี่ปอบแม่ ไม่เงียบไปเลย ออกไป เฮ้ย ข้าขอร้องอ่ะเจ้ากลับไปเถอะขอร้องอ่ะ ไปกลับไปเถอะ โอ้ย
พี่ ตอนนี้ผมรู้สึกว่า ไอ้ยักษ์เนี่ยมันไม่ไม่ค่อย เท่าไหร่นะพี่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่พี่พี่ผมจะลงไปเจรจา
โอ้ท่านแม่ท่านแม่
ผมจะลงไปเจรจากับมันดีๆ
ข้าไม่รู้เนี่ย
ดีๆนะแล้วก็ผมเนี่ยจะก้ลับละถ้าผมเนี่ยไม่อยากเป็นตัวปัญหาให้ท่านแม่ขนาดนั้นนะพี่พี่
โอ ย
กีดกี
ผมจะเจรจากับมันดีๆหน่อยนะพี่พี่
เอาไป
ไม่เอาอ่ะ ถ้ามันไม่กลับผมก็ไม่กลับ
ยักษ์ ยักษ์เดี๋ยว
อะไรวะ
ไหนๆกูดูทรงแล้วมึงก็น่าจะมีความเป็นลูกผู้ชายพอแหละ ใช่ป่ะ
ทำไมวะ
เดี๋ยว
ลูกผู้ชายอยู่แล้วเว้ย
เออยังไงกูก็กลับแน่ๆเดี๋ยวจับมือขอให้เรื่องทุกอย่างวันนี้จบได้ป่ะ ได้ไหมกูถามมึงก่อนดีกว่าค่อยจับ เดี๋ยวจับมือแล้วขอให้เรื่องทุกอย่างวันนี้
เออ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 
เรื่องทุกอย่างวันนี้จบลง
เออ
มึงไม่ต้องไปยุ่งกับท่านแม่อีกมึงอย่ามาพูดอะไรแบบนี้กับท่านแม่อีกได้ป่ะ
ทำไมวะ
ไม่ชอบไงถ้ามึงพูดอย่างเงี้ยมึงไม่โอเคไง ได้เปล่ามึงมีความเป็นลูกผู้ชายพอป่ะล่ะ
นี่เว้ย ทำไมวะ
ไอ้จับมือเสร็จจับมือเสร็จเนี่ยเรื่องทุกอย่างจบได้เปล่า
เออเออ
ในเรื่องที่มือเนี่ย
เออ
ในเรื่องที่มือเนี่ยเอามึงจะเอายังไงต่อเรื่องที่มือ
ทำไมวะ ก็เออแล้วไงก็คือเออ
นี่ แล้วที่มือกับน้องชายมึงคือ ยังไง
เออ
เออนี่คืออะไรล่ะ
ก็เออไง
เออนี่มันคืออะไรล่ะ
เออ เออ ก็เออแล้วไง
เออนี่คือ
โอเค
โอ้มึงโอเคเป็นด้วย ไม่น่าเชื่อนะ ถ้าจับมือปุ๊บก่อยเรื่องทุกอย่างจบนะ
เออ
เออ ได้ ถ้าเรื่องทุกอย่างไม่จบนะ โอ้โหมึงกับกูเนี่ย เราก็ น่าจะต้องเห็นดีกันสักหน่อย จับมือปุ๊บจบนะ จบเปล่า นี่
เออไง
ลูกผู้ชายพอนะ
เออ
จบนะ
เออ
เดี๋ยวบอก เอา จบแล้วว่ะ
哦，那个在这里，咦，还去，他们都在这里，喂，没有那个还去，你这边去吧，去，去去去去去去去吧，你去，喂，你去干么了啊？你去那边是在这里去干么了？你吃了在这里这边也是在干么了？啊，我这这牛逼了，你看这边那个我把去上班那干么了？啊，咦，咦，嗯，你听到呢？那那你干呢？啊，我这那你嘛在这么多，那这么大，这样子做嘛，你把听头了呢？嗯，那นั่นเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยบ้าเนี่ย
แม่
นั่นนั่นเนี่ย เฮ้ยมาหูไปกันนะโอ้โหบ้าโอ้โหกันนะโอ้โห มันดีนะดี รู้ป่ะ
แม่มันเริ่มมันเริ่มผ่อนแล้วท่านแม่
เอออาจารย์นั่นนะแค่แต่แม่ท่านคิดนั่นแหละกันเนาะในแค่เป็นไงจะกูแล้วนี่ว่าหมอนี่มันเลยที่ที่เดินมาเลย
เนอะ
นี่ก็ได้ดี นะว่า มันเลยดีนี่ก็ที่ที่จะเป็นดี ยังไม่ให้ที่ที่หรือจะมีตากันมาบ้า
ผมขอโทษท่านแม่
เออ
เด้งครับผมขอโทษท่านแม่
เออเออ
มึงมานั่งขอโทษท่านแม่ดิ
ทำไมวะ
โมโหอ่ะ
เออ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  ที่มาละ เออ ที่ไหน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 ดี ยังไม่ที่ที่มันจะได้มีตัดมาบ้าที่นี่ก็ ดูกูก็น่าว่า
เข้าใจครับท่านแม่
นับด้วยว่าเนี่ย อืม
ของเจ้าวะ
แม่ดูมันดิ
那你大把这个慢慢的嘛到这里，你就放那我们那个叫呢，你啥的嘛的我也记得你还嘛到家的呢，你还来个老嘛到家的呢，就对吧？就管的嘛吧，
แต่เขาเป็นลูกเจ้านะ
你记得的，你记得那个老大的，
โทษท่านแม่ฝากเลย
嗯，这里是的，那我把钱了呢，那我个，那那个家里那个那个，那你说的那个老那那吧，那就就เนี่ย 那我把给你把他也里。他不说我也发不满了吧？那对嘛就在家里最好一个就在那里，就在这里，你过得嘛吧，也还路过来，就去的对嘛就在家里打的嘛的哇。
ครับท่านแม่
嗯，那你们结的哩，
อีกด้วย
结个今年还来得及，还嘛熬了个几几，还在那给了几，
กลับไปดิแม่มันกลับแล้วอ่ะ
几几几几几。嗯，你看这把也比较为啥的嘛么嘞？嗯嗯。
ที่ตอนแรกเนี่ยผม คือจับมือผมกล่าวว่าให้มันจบนะ มันไม่จบนะ ไอ้ยักษ์มันไม่จบนะพี่พี่ เราก็กล้าจับมือให้มันจบจบไป แสดงว่ามันนี่มีความคิดร้ายกับผมนะ ยังไม่จบนะผมว่ามันยังไม่จบง่ายๆเรื่องผมกับไอ้ยักษ์เนี่ย ดูมันมาอีกแล้วนะพี่พี่ ท่านแม่ดูไอ้ยักษ์มันชี้หน้าผมอะ
เย็บได้นะบอลี่กีนั่นน่ะบุกก็ว่ามาเละนั่นน่ะกีให้เราสกี ให้สารปัวกีเตชินจิตเดวิกีละนั่นน่ะเห็นน่ะละบ้านบ้านเละกินแต่ละตะกันกีซีนี่โนพะเลละกี
คราวหน้ามึงเจอกูแน่ ไอ้ด้า ไม่ไว้ชีวิตมึงแน่
ดูมันพูดมันจานะ อยาก แม่งเอ้ย ท่านแม่ขอโทษด้วยนะ ขอโทษจริงๆท่านแม่
บ้านนั้นมินบา บ้านนั้นมินบาแต่เด็กก็ไปที่สมุนแล้วแกได้แต่เปิดจันบาแต่หากบเรากบเราได้แกได้แต่เปิดนั่นนี่ได้แกได้ใจ แต่เด็กก็แค่ว่าสิสอดบ้านแต่เด็กก็ไปเย็นแกแต่มาก็บ้า บ้านนั้นมินบา
พี่ๆท่านแม่บอกว่าเขามาเนี่ยไม่เคยเจออะไรแบบนี้นะ ไม่เคยเจอว่ายักษ์มันจะออกมานะแล้วก็มาเนี่ยไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้นะ เพราะเช้าวันนี้กล่าวว่ามาเรามาคุยมานั่งเล่นกันธรรมดานะแต่ว่ายักษ์มันออกมาเนี่ยมันเลยไม่ปกติไม่ธรรมดานะท่านแม่ไอ้ยักษ์เนี่ยมันอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ไหม มันดุร้ายโหดเหี้ยมแบบนี้ไหม
อืม
เหมือนว่ามันเป็นนักเลงในหมู่บ้านเลยเหรอท่านแม่
มีเยอะมีเยอะมาก็
ท่านแม่บอกว่านิสัยมันเนี่ยพอสมควรนะ โอเคท่านแม่ ยังไงก็ผมฝากดูแลดิมือด้วยนะ
อืมอืม
อันนี้วันนี้เดี๋ยวเรายุยุติกัน ให้มันให้ยักษ์มันใจเย็นลงก่อนนะ เราค่อยคุยกับมันท่านแม่ ท่านลุงท่านท่านลุงท่านอาก็น่าจะคุยกับมันได้นะยักษ์เนี่ยนะท่านแม่
เออสมมติเหรอ
นี่เหรอหมอ
อืม
คุยได้นะท่านพี่พี่ โอเคพี่ก็ สำหรับวันนี้ ยังไงก็น้องด้าก็น่าจะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยนะพี่ๆนะ เดี๋ยวก็ให้ท่านแม่กลับแล้วผมก็ต้องกลับ ต่างคนต่างก็แยกย้ายนะท่านแม่เนาะ
อืมอืมอืมว่าก็คือแล้วนะ
ไว้เจอ ครับไว้เจอกันใหม่อ่า
อืม
วันอื่นนะผมไม่รู้เหมือนกันอีกวันไหนไม่รู้จะได้มาอีกทีตอนไหนไม่รู้เหมือนกันโอเคสำหรับวันนี้ผม
เออ
ขอโทษท่านแม่อีกครั้งหนึ่งนะ
บานามิบาบานามิบาเมื่อตะเกียนามิบา
ครับท่านแม่ ครับ
เออเจนเมื่อกี้ละมั้ง
ครับขอบคุณครับท่านแม่
กี้ละ。